สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบเจ็ด นะครับ ชื่อตอนว่าเกราะป้องกันนะครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่อัพต่อเนี่ยน่าจะค้างกันครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันได้เลยครับ <laughs> ดูซิว่าจะจะป้องกันการโจมตีได้สักกี่ครั้ง ดยุคสลิปเลสกรีดร้องออกมา และไนท์โกสต์คนอื่นๆก็เริ่มกระหน่ำโจมตีไปที่จุดจุดเดียว ดยุคสลิปเลสคิดว่าหานเซินรนหาที่ตายที่พยายามใช้โล่ป้องกันการโจมตีของทั้งกองทัพ ในตอนที่ทั้งสามคนกำลังต่อสู้เหล่าไนท์โกสต์ไม่สามารถร่วมมือกันจู่โจมแบบนี้ได้ พวกเขาต้องออมพลังเอาไว้ด้วยความว่ากลัวว่ามันอาจจะทำให้ถูกพวกเดียวกัน แต่ตอนนี้ทั้งสามคนทำตัวเองเป็นเป้านิ่ง ด้วยเหตุนั้นพวกไนท์โกสต์จึงสามารถร่วมมือกันเพื่อโจมตีไปที่จุดจุดเดียวได้ ซึ่งแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีที่กำลังเข้ามาได้ ดยุคสลิปเลสมีแผนอยู่ เธอต้องการจะจับหานเซินและไผ่เดียวดายไปเป็นตัวประกัน ถ้าเธอทำแบบนั้น เธอก็จะฝ่าการป้องกันของปราสาทนภาได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น หานเซินและไผ่เดียวดายเป็นคนสำคัญของปราสาทนภา พวกเขาจะไม่ถูกทอดทิ้งง่ายๆ ตอนนี้พลังโจมตีของเหล่าไนท์โกสต์กำลังปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้า มันดูเหมือนกับว่า โลกทั้งใบกำลังถูกดูดกลืนเข้าไป ตูม เมื่อพลังนั้นพุ่งลงมาที่พื้น ทั้งฐานทัพก็ถูกทำลาย สิ่งก่อสร้างทั้งหมดสลายไปไม่เหลือแม้แต่ผุยผง การโจมตีของดยุคนับพัน และมาร์ควิดนับหมื่นทำให้บริเวณโดยรอบพังพินาศและก่อให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ ภายใต้พลังที่น่ากลัวแบบนั้น แม้แต่ดยุคที่แข็งแกร่งก็ต้องแหลกสลายเป็นชิ้นๆ แต่เมื่อฝุ่นควันสงบลงแล้ว ดยุคสลิปเลสและไนท์โกสต์คนอื่นๆ ก็ได้แต่จ้องตาค้าง แม้แต่ขานเองก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ โล่โปร่งใสสีฟ้านั้นไม่บุบสลายเลยแม้แต่น้อย พวกหานเซินยังยืนอยู่ข้างในโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ นั่นคือพลังทั้งหมดที่ไนท์โกสต์มีอย่างนั้นเหรอ หานเซินถามขึ้นมา ดูซิว่าเจ้าจะป้องกันไปได้อีกนานสักแค่ไหนกัน ดยุคสลิปเลสกรีดร้องออกมา และเหล่าไนท์โกสต์ก็กระหน่ำโจมตีเข้ามาอีกครั้ง พลังนับไม่ถ้วนพุ่งลงมาใส่โล่สีฟ้า จนทำให้ภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงถล่มลงมาจากแรงสั่นสะเทือน แต่ถึงอย่างนั้น โล่ป้องกันของหานเซินก็ยังไม่แตกร้าว หรือสั่นไหว พลังที่สามารถทำลายภูเขาทั้งลูก ได้กลายเป็นเหมือนกับว่าประกายของดอกไม้ไฟเมื่ออยู่ต่อหน้าโล่ป้องกันของหานเซิน ดยุคสลิปเลสกรีดร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ไนท์โกสต์นับพันจู่โจมลงมาจากทุกมุม แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำลายโล่ป้องกันของหานเซินได้ ฮันเซนลอยตัวอยู่ภายในโล่สีฟ้านั้น ขณะที่ไผ่เดียวดายนั่งลงเพื่อพักเอาแรงสักหน่อย ส่วนชายแปลกหน้าคนนั้นกำลังอยู่ในท่ารักษาตัวเอง ใบหน้าของเดยุคสลิปเลสเต็มไปด้วยความโกรธ เธอไม่รู้ว่า สมบัติแบบไหนกันที่หานเซินนำติดตัวมาด้วย แถมสมบัติของหานเซินก็ดูจะไม่ใช้พลังของเขาเช่นกัน ไม่อย่างนั้นเขาก็ต้องมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง ในตอนที่เหล่าไนโกสโจมตีใส่โล่ป้องกัน พวกเจ้าจะทำอะไรแบบนั้นนานเท่าไหร่ก็ได้ หานเซินดูไม่กังวลเลยสักนิด เขายืดเส้นยืดสายก่อนที่จะเริ่มเดินไปบนอากาศ มันดูเหมือนว่าเขากำลังจะเดินออกไปจากดวงดาวเพื่อมุ่งสู่อวกาศ โล่สีฟ้ารอบตัวหานเซินเป็นเหมือนกับแสงของเทพเจ้า มันยังคงครอบคลุมหานเซินเอาไว้โดยไม่สั่นไหวแม้แต่นิดเดียว ฆ่าเขา เสียงกรีดร้องของดยุคสลิปเลสกลายเป็นเสียงคำราม ไนโกดนับไม่ถ้วนพยายามโจมตีใส่หานเซินอย่างไม่ยั้ง บางคนใช้มีด บางคนใช้กรงเล็บ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะใช้อะไรก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาไม่สามารถหยุดหานเซินได้ การโจมตีใส่โล่สีฟ้าไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรเลย พวกเขาทำให้มันสั่นไหวไม่ได้ด้วยซ้ำ ดยุคสลิปเลสกัดฟันด้วยความโกรธ ขณะที่เธอโจมตีใส่โล่สีฟ้าอย่างสุดกำลัง นิ้วมือของเธอเริ่มมีเลือดไหลออกมา แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่สามารถทำลายมันได้ เธอรู้สึกหวาดกลัวและเหนือสิ่งอื่นใด เธอรู้สึกสิ้นหวัง เธอรู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหานเซินและไผ่เดียวดายสามารถหนีไปได้ มันจะเป็นหายนะสำหรับไนโกทุกคน แต่พวกเธอไม่สามารถทำอะไรโล่ป้องกันของหานเซินได้ เดยุคสลิปเลส มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำได้ เสียงของคานดังขึ้นในหูของเดยุคสลิปเลส บอกข้ามาเร็วเข้า ข้าจะฆ่าพวกเขาได้ยังไง เดยุคสลิปเลสรีบหันไปหาคาน คานโบกมือของเขาและหอกที่มีลวดลายสีแดงก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา ขานขว้างมันไปให้กับเดยุคสลิปเลสและพูด นี่เป็นสมบัติระดับราชันของเผ่าเดมอน มันมีชื่อว่าหอกเลือดปีศาจ ด้วยพลังระดับราชัน มันควรจะทำลายโล่ของหานเซินได้ เดยุคสลิปเลสขมวดคิ้ว แต่พวกเราไม่มียอดฝีมือระดับราชัน ถ้าข้าเป็นคนใช้มัน มันจะใช้พลังทั้งหมดออกมาได้ยังไง ขานยิ้ม นั่นคือความพิเศษของหอกเล่มนี้ ไม่จำเป็นที่ผู้ใช้ต้องเป็นระดับราชัน และไม่ว่าจะยังไง มันก็ใช้พลังออกมาได้อย่างเต็มกำลังอยู่ดี ไม่อย่างนั้นข้าก็คงไม่บอกเจ้าหรอกว่า มันจะสามารถทำลายโล่นั้นได้ จริงเหรอเนี่ย ดยุคซิลิปเลส ยกหอกเลือดปีศาจขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม แต่เมื่อดยุคสลีปเลสใส่พลังของเธอเข้าไปในหอกเพื่อเตรียมจะขว้างมันออกไป เธอก็รู้สึกได้ว่าพลังของมันยังคงห่างไกลกับระดับราชัน มันเหนือกว่าระดับของดยุคเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง คาน นี่เจ้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอ ดยุคสลีปเลสหันไปมองคาน คานส่ายหัว ดยุคสลีปเลส เจ้าเป็นหัวหน้าของไนท์โกสทำไมเจ้าถึงได้ไร้เดียงสาแบบนี้ มันไม่มีพลังไหนที่จะได้มาเปล่าๆ หอกเลือดปีศาจไม่จำเป็นที่ผู้ใช้ต้องเป็นระดับราชัน แต่มันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่ เงื่อนไขคืออะไร ดยุคสลีปเลสรีบถาม สังเวยเลือดให้กับมัน ยิ่งเจ้าสังเวยเลือดมากเท่าไหร่ พลังของมันก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ถ้าสังเวยเลือดมากเพียงพอแล้วก็ มันก็จะไม่ใช่เรื่องยากที่จะรวบรวมพลังระดับราชันเพื่อโจมตีออกไป ขานพูด เลือด จากที่ไหน ทันใดนั้นดยุคสลีปเลสก็ชะงักไป เธอรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร เลือดที่สามารถสังเวยได้ก็คือเลือดของพวกพ้องของเธอ ไม่ ไม่มีทาง ดยุคสลีปเลสกัดฟันของเธอ ตอนนี้เจ้ามีทางเลือกอย่างนั้นเหรอ และอีกอย่างหนึ่งเจ้าแค่ต้องสังเวยไม่กี่คนเพื่อฆ่าพวกเขา แบบนั้นเจ้าก็จะช่วยชีวิตคนส่วนใหญ่เอาไว้ได้ แต่ถ้าหานเซินหนีไปได้แล้วก็ มันก็มีแค่ความตายเท่านั้นที่รอคอยพวกเจ้า เจ้าก็รู้ว่าปราสาทนภาปฏิบัติอย่างไรกับคนทรยศยังไง ขานพูด เดยุคสลีปเลสกำหอกเลือดปีศาจเอาไว้แน่น ขณะที่มองโล่สีฟ้าค่อยๆเคลื่อนที่ไปไกลเรื่อยๆ ใบหน้าของเธอหมุนเวียนด้วยอารมณ์ต่างๆ จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่ สองพันเก้าสิบเจ็ด นะครับ หอกเลือดปีศาจลุ้นกันว่าจะสามารถทำลายโล่ของหานเซินได้หรือเปล่า สำหรับตอนต่อไปนะครับ Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบแปด ครับ ชื่อตอนว่าหอกเลือดปีศาจครับ สามารถช่วยส่งกำลังใจให้กับคนอ่านได้นะครับ ด้วยการกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ตามไปติดตามที่แฟนเพจได้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่ติดตามอยู่นะครับ สามารถแนะนำติชมได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อยากให้อัพกี่ตอน อัพบ่อยแค่ไหนนะครับ บอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้